คนติดตามพิธาเฉลยเป็นคลิปหลังเห็นมือผู้หญิงป้อนข้าวน้องพิพิม ใครเห็นมือผู้หญิงป้อนข้าวน้องพิพิม เรียกได้ว่าหลังจากที่ทิมพิธานั้นได้ทุ่มเทสุดตัวทำงานด้านการเมืองมาอย่างยาวนานก็ได้พาลูกสาวน้องพิพิมไปพักผ่อนที่ทะเลพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยโพสต์ภาพกับลูกสาวโดยระบุข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษแปลว่าเดินหน้าไปด้วยกันท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจและขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ในขณะที่ทางซ้ายชาวเน็ตแอบจับสังเกตเห็นว่าต่ายชุติมานั้นเช็คอินพร้อมกับแท็กสถานที่ทะเลพัทยาเช่นเดียวกันแต่ภายหลังก็ได้ลบสตอรี่ดังกล่าวทิ้งไปขณะที่ทรงผมน้องพิพิมถักเปียด้วยความเรียบร้อยและทิมพิธาก็ได้สะพายกระเป๋าผู้หญิงท่ามกลางชาวเน็ตที่ลุ้นว่าไปด้วยกันหรือเปล่าต้องบอกว่าล่าสุดคนติดตามทิมพิธานั้นก็ทนไม่ไหวเฉลยเป็นคลิปหลังเห็นมือผู้หญิงป้อนข้าวน้องพิพิมชาวเน็ตต่างเดาว่าเป็นต่ายชุติมาไปทะเลพัทยาด้วยโดยงานนี้คนติดตามได้เผยคลิปวิดีโอขณะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังดูแลและป้อนข้าวน้องพิพิมซึ่งเธอคนนั้นก็คือพี่เลี้ยงของน้องพิพิมนั่นเองงานนี้ทำเอาเคลียร์ชัดจบนะจ๊ะ